ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช กันค่ะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะ หรือยอด follow เนาะใน TikTok นะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ค่ะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช กันแล้วนะคะ สำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ การสมัครสมาชิกนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ให้เรากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail กันไปได้เลยนะ เนื่องจากเรานะคะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะขออนุญาตอ่ากลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นเพิ่มผู้ติดตามเนาะ บริการตรงนี้นะคะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราต้องการได้เลยนะ ลองอ่านดูนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ ก็จะมีแบบรับประกันแล้วก็ไม่รับประกันให้เราเลือกด้วยนะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นรับประกัน สามสิบ วัน อ่ะ อันที่สองตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเราค่ะ เปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ กดที่แชร์โปรไฟล์ค่ะ อ่า copy ลิงก์มาเลยนะคะ นำมาใส่แท็บได้เลยนะ แล้วก็ใส่จำนวนค่ะ วันนี้เราก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย คนให้ดูเนาะ ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินอ่าอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด หก ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยเนาะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปค่ะ แล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็น ชิวเพย์ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะให้เลือกวิธีการจ่ายของเราก็สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นแอป อั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอป อั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นกันตามนี้กันได้เลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำลิงก์ค่ะจากแอป อั่งเปา Wallet นะ มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นอ่าคริปโตเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำตรงนี้นะคะ ใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น Binance ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้นะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะ อ่ะและก็สำหรับใครเนาะที่เข้ามาใช้งานใหม่ค่ะอาจจะอยากทดลองใช้เว็บไซต์กันก่อนนะคะก็มีของขวัญแจกฟรีนะที่เมนูรับของขวัญอยู่ตรงนี้เลยนะของขวัญที่แจกฟรีนะตอนนี้นะคะคือของขวัญจาก TikTok ฟรีเนาะก็จะมีอยู่สามหมวดข้างล่างตรงนี้ค่ะให้เราได้ทดลองใช้กันแบบฟรีๆกันไปได้เลยนะของขวัญนะคะก็จะมีการอัปเดตทุกๆหกชั่วโมงให้เราด้วยนะคะไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้นะคะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเราค่ะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดเนาะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะคะส่วนขวามือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์นะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงค่ะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ก็จะมีสองตัวเลือกนี้เลยนะก็จะมีตัวช่วยเหลือกับแอดไลน์นะคะตัวช่วยเหลือค่ะแล้วก็จะมาเลือกเรื่องตรงนี้เนาะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปนะคะพบปัญหาอะไรค่ะแล้วก็ใส่ข้อความนะหรือต้องการใส่รูปภาพนะคะก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยเนาะแล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะคะเมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะเราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยเนาะหากเพื่อนของเราสนใจค่ะเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันเนาะไปดูยอดผู้ติดตามโปรไฟล์ของเรากันนะ ก็โปรไฟล์อันนี้นะคะผู้ติดตามค่ะอยู่ที่สามสิบคนเนาะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะยอดผู้ติดตามของเราค่ะจากเดิมมีแค่สามสิบคนเองค่ะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสามคนกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะกดสั่งซื้อกันไปแป๊บเดียวค่ะแทบจะไม่ต้องรออะไรกันเยอะเลยเนาะเขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะก็เป็นบริการที่ดีและก็รวดเร็วมากๆเลยค่ะก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ค่ะก็เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ค่ะลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะหากวันนี้ผิดประการใดไปนะคะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ